ใจ แล้วก็ ยังไงเราก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องหายอะค่ะแล้วเราเราก็จะมันก็จะช่วยเราได้อะค่ะค่ะแต่ที่ไม่ต้องผ่าตัดนี่ก็โอ้ไม่รู้จะดีใจยังไงนะคะผ่าตัดครั้งที่สองมันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ เคยผ่ามารอบหนึ่ง ผ่าผ่าสองข้อค่ะ สี่กับห้า พอพอปวดปวดซ้ำครั้งใหม่เนี่ยก็ปวดหนัก ไปแล้วก็ไปตรวจตรวจปุ๊บเขาก็บอกว่าจะต้องจะต้องผ่าอีกสองข้อ อีกสองข้อ ก็จริงๆแล้วก็นัดแล้วค่ะจองห้องทำอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้บังเอิญนะคะด้วยด้วยโชคด้วยด้วยบุญนะคะจริงๆทำให้ได้เจอคุณหมอเพราะว่าอยู่ดีๆก็มาเปิดคลิปซึ่งเป็นคนไม่ค่อยชอบดูพวกนี้อะค่ะเปิดเจอพอดีอ้าวพอฟังเข้าไปก็เลยชวนน้องบอกว่าลองลองมาดู โอ้ยเครียดนะคะเครียดนะคะ
แต่จิมก็ไม่ได้ทำ
เครียดนะคะวงจรอุบาทเลยอะค่ะมันมาเลยอะค่ะตอนนั้นอะค่ะ ค่ะก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยอะนั่งเฉยๆก็ปวดนั่งก็นอนก็ปวดอะไรอย่างเงี้ย มัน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 ดีขึ้นอะเป็นคนละคนเลยอะค่ะ
คิดว่าจะ
ใช้ชีวิตปกติได้เยอะ ไม่คิดค่ะไม่คิดไม่คิดเลยค่ะค่ะ ค่ะ ยิ่งยิ่งนี่ได้ยาช่วยนี่ช่วยช่วยได้เยอะอะค่ะ ค่ะอยากฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะว่า ต้องอย่างที่บอกอะค่ะก็คือต้องมีความ มั่นใจนะคะมั่นใจแล้วก็ มีมีความรักในตัวเองนะคะแล้วก็มั่นใจแล้วก็ ยังไงเราก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องหายอะค่ะแล้วเราเราก็จะมันก็จะช่วยเราได้อะค่ะค่ะ ค่ะมั่นใจคุณหมอซันด้วยค่ะ ค่ะ